แล่นไปหับเขาแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ยดีใจ โอ้ตายทั้งแม่ทั้งลูก เร็ว ขนมใส่ปากให้ผมแน่มีขนมมีหยังให้ผมกินแน่ครับ โอ้เร็วๆแน่ เร็ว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  เร็ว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  สวัสดีค่ะ มาดูตัวป่วน ป่วนแล้ว <laughs> แล่นอีกแล้ว อู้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 แล่นไปใส่นอบัดนี้นอ เออเออเออ โอ้ แดดแก่อยู่มื้อนี้ ตาพริกไม่อยู่กำลังกลับมาไปตัดหญ้าอยู่ที่สวนตัดหญ้ามา รถเข็นค่ะ ไปตัดหญ้ามา <laughs> เฮ็ดหยังลูกพี่ เฮ็ดหยัง หืม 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 เฮ้ย ล่มอีกแล้ว มื้อใดว่าสิบ่ล่มก็บ่มีล่มอย่างเดียว พื้นน่ะ กวด เช้ากวดเย็น ถ้าบ่กวดก็บ่ได้ ใบไม้โอ้ยจะปลิวมันแต่ไสแหน่ โอ้ยโอ้ย <laughs> คันเห็นลมมาแล้วเพิ่นก็เป็นสีง่วงง่างง่วงง่าง แม่แม่ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ ผมยังบ่ทันได้ใหญ่ครับ ผมจะได้ไปเที่ยวนะโมพี่ดาว นั่น อดทนดูผมไปก่อนนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ อืม ได้ยินเสียงสร้างห้องมันก็ตื่นคือกัน โอ้ <laughs> แอะแอะแอะไปใส่ไปใส่นั่น มิง อืมอืม อืม ตามภาษาเด็กน้อย ไปได้ทั่ว แดดจ้า แต่ว่าก็ลมแรง ลมก็บ่แม่นหน้านี้ล่ะเนาะ หน้านี้ก็เทิงลม หนาว บางปีก็มีฝนตกพร้อม <coughs> ฝนตก โอ้ย หนาวเทื่อละสามมื้อสี่มื้อ สมัยนั้น พ่อใหญ่พริกเอาช้างไปแห่บุญ โอ้ย หนาวตั้งหลายมื้อฝนตก น้ำท่วม ล้อม อั่น มัดข้าว มัดข้าวไว้เต็มนา โอ้ น้ำท่วมข้าวฟ่อน แน่ แน่ อู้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 นั่น เฮ้ย แน่ มิ่ง โอ้ย เจ็บบ่เจ้า พ่อใหญ่พริกก็เอามาห้อยไว้นี่เนาะ ไปแล้วพุ่น มือนี่น้อยกว่าไวไวดีดีดีเดี๋ยวนี้ มิ่งครับ มิ่ง คายออกเลยลูกคายออกเลย มามามา เออ โอ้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  สงสัยสิหิวน้ำเด้อนี่ มาอยู่ไกลแม่หิวน้ำแท้ๆ อืม อยากออกแต่โดนแล้วพ่อใหญ่พริก บ่อยู่เนาะ เลยบ่ได้ออก นั่งเฮ็ดหยังครับ
ปิดครับปิดน้ำ
ปิดน้ำปิดจั่งใด เจ้าสิบ่อาบน้ำให้ แม่กับลูกเขาติ มาเลย นั่นเขาสิปล่อยแล้วนั่น น้ำไหลออกแล้วนั่น รอปิดน้ำเพิ่นว่าไปรอปิดน้ำเป็นหยังก็ต้องมาอาบน้ำให้เขาก่อนตัว ลืมแล้วบ่หน้าที่เจ้า ตื่นขึ้นมาน้ำเจ้าของบ่ทันได้อาบดอกอาบให้เขาก่อน โอ้โหลมแห้ง ลมแห้งลมแห้งฝุ่นเยอะเลยวันนี้โอ้โห ฝุ่นฝุ่นฝุ่น มิ่งอาบน้ำบ่ ให้พ่ออาบน้ำให้เด้อนั่นเด้อ โอ้ เสียงหยังวะ เสียงหยังรถคันใดมาเนาะนี่เนาะหุ่นแล่นลัดเขาแล้ว แล่นลัดรถเขาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แน่แน่ มิ่งครับ มิ่งครับ พุ่น ไปแล้วแน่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 โอ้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  นั่น พุ่น พุ่น โอ้ เอาเล่น เล่นไปหับเขาแล้ว โอ้ โอ้ดีใจ โอ้ตายทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ แฮ่แฮ่แฮ่มามาลูกมามาไปหาแม่ไปหาแม่ โอ้โอ้โอ้พุ่นไปรับรัดคน ไปรัดคน มามามา ไปหาแม่ไปหาแม่เร็ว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 หุ่นแม่ห้องอยู่พุ่น คุณมามาเร็วเร็วคุณแม่ห้อง โอ้ยมิ่ง มาเถอะแม่เร็วเร็วเนี่ยเป็นหยังพุ่นน่ะแม่มันห้องอยู่พุ่น เร็ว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  เอาเอาเอา
มามามา
ไปไปเอออืมอืมกินหยังกินขนมข้าวปุ้นนะขนมเส้นนะ ขนมใส่ปากให้ผมแน่มีขนมมีหยังให้ผมกินแน่ครับ โอ้เร็วเร็วแน่ เร็ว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 
มามา
เร็ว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 
เอ้ยเนาะทำยังไง
โอ้ย แกะขนมให้เขากินก่อน
ฮะ
เอ้ย ก็ปุ้นน่ะ เออนั่นขนมอีหยังนั่นเออเออเออ
โอ้มาพี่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 มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง
นี่นี่นี่
กินนมลูกกินนม เออนั่นโอ้ยแล้วคนหับแลนหับกินขนมก็บ่ให้กินเนาะ จำไว้ได้ไหมที่หลังอ่ะเห็นบ่ผุน
ขนมนะ
นั่นน่ะขนมนั่นก็แกะให้กินเลยนั่น
เอา เอา
นี่กินขนมเกี๊ยวกุ้งเหรอ
แกะแกะแกะเลยเก็บกุ้งนั่น
ไปบ่
เขียว เขียว
ผมครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่ มาลูกมามามา
นี่นี่เก็บกุ้งนี่
ไปมาไป
เก็บกุ้งลูกเก็บกุ้ง
เจ้าไม่ได้เอาไม้กันสั่นลงมา
บ่
มาเก็บกุ้ง มาพี่มาพี่มาไปมาไป มามา
บ่ไปดอกเด้อมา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  มามา
โอ้ยไปเผา
มา
จะไปเอา
มา
สั่งไงมันเห็นบ่น่ะ เห็นพอขึ้นมาน่ะมาพี่มาพี่
มาพี่แล้วเร็ว
เอาข่อยสิร้อย
มาพี่มิ่งมิ่งบ่ไปบ่ไป เร็วๆบ่เอะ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 ดอกมาเบ้อ
มาเร็ว
มาเลย มาลูกมา
มามามา
เอ
ดีใจก็ดีใจแห้งอุบาทโพดเด้อ
ผมมีโมเลตแล้วครับ ผมดีใจนะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
น้ม น้มนี่น้ม
เก็บกุ้งเก็บกุ้งเอาครับก่อนครับครับสวยๆครับครับครับ ครับสูงสูง
นี่นี่มากินดิ
เมื่อกี้ข่อยเก็บกุ้งเนาะ
อุ้ย
กินเก็บกุ้ง
อย่าไป
อันนี้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว ก็อย่าลืมจะมา ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้แม่พังหางดี ให้ตัวขี้ดื้อด้วยนะครับมิ่งมงคลครับ นั่นนั่น
แต่ว่าเป็นอันนี้เห็นสบายแต่
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ